ที่บาโคนี่ศรีราชาวันนี้RoyKaewอยากนอนกับเพื่อน ก็เลยขอเตียงเสริม ก่อนนอนก็ต้องทาครีม ให้ผิวชุ่มชื้น อืมคิดถึงแม่ขอนอนก่อนหน่อยนะ หันไปเจอแสงไฟในสวนน้ำ มาเพื่อนๆมาดูสวนน้ำตอนกลางคืนกัน นี่ไงสวนน้ำน่าเล่นมากเลย เราไปเล่นมาแล้วสนุกมาก แล้วก็ง่วงแล้วแหละคืนนี้ ไปนอนกับเพื่อนก่อนนะคะแม่ แต่หนูก็คิดถึงแม่นะหนูยังเป็นเด็กติดแม่ ขอกอดที แล้วก็รีบวิ่งไปนอนกับเพื่อนเลย แม่นอนในห้องนอนเรานอนในห้องรับแขก แม่เดินตามมาปิดไฟให้ด้วย แม่บอกว่าต้องนอนเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นจะไม่ให้นอนกับเพื่อน เราก็เลยรีบนอนเลย Good night ค่ะแม่ แต่แล้วแม่ก็จับได้ว่าเรานอนไม่จริง แม่แอบเปิดม่านมาดู และแม่ก็เดินมาดูเรา แม่มาแล้วพวกเรารีบนอนเร็ว Good night จริงๆแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ
ทำไมอะ